เวลานั่งเราก็จะนั่งหลังห้อง กินแต่เหล้าเข้าแต่แลบโดนด่าไอ้โง่ภูมิใจนักหรอที่ใช้เงินพ่อแม่มาอวดรวย ขี้อวดว่ะ ในสมัยก่อนเนี้ยเขาบอกว่าเด็กเรียนคือเด็กที่นั่งหน้าห้อง
ใช่ใช่ครับ
พวกที่แบบโอ้ยขยันเรียนเลย เด็กที่อยู่หลังห้องเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นเด็กที่ไม่เรียนอะไรประมาณนี้อ่ะอย่างที่แบบแต่ก่อนผู้ใหญ่เขาจะพูดกันเนาะแต่สำหรับมุมพี่แล้วเด็กหลังห้องไม่ได้จำเป็นว่าต้องเรียนไม่เก่ง
อืม อืม
แต่เป็นเด็กหลังห้องคือเด็กที่เราเห็นทั้งห้องอะ
อืม
ว่า รอบๆตัวเขาเป็นยังไง เขาสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้หมดจากรอบห้อง
อืม
ซึ่งต่างกับเด็กหน้าห้องที่เห็นข้างหน้า ข้างหลังเขาไม่เห็นนะ
ใช่ครับ
เพราะเขาไม่ได้หันกลับมามองแน่นอน ไอ้คำว่าหลังห้องเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งข้างหลังนะ ไอ้เนี่ยนั่งข้างหลังด้วยบางทีก็ไม่อยู่ในห้องก็มี
ฮะ อ่า
ช่วงไม่เรียนเนี่ยมีตั้งแต่มัธยมแล้วก็มหาลัย มัธยมเราก็มีช่วงที่โดดเรียน เวลานั่งเราก็จะนั่งหลังห้องเตะบอลกันอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
อืม
ส่วนช่วงมหาลัยก็ตามสไตล์เด็กเข้ามหาลัยใหม่ๆเนาะ กินแต่เหล้าเข้าแต่แลบอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นสไตล์นั้นไปเลย
ครับผม อ่า
อ่า แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า ถามว่ามันดีไหม มันก็มีมุมมองในชีวิตที่ต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเก็บเกี่ยวตรงนั้นได้ขนาดไหน อย่างบางคนเก็บเกี่ยวได้เยอะประสบการณ์ชีวิตเขาก็จะเยอะ อย่างพี่ อาจจะไม่ได้โดดเรียนไปเฉยๆนอนโง่ๆอยู่บ้านไม่ใช่ เราออกมาเราไปหานู่นนี่นั่นทำอยากมีเงินเพิ่ม เราไปทำงานเพิ่ม ลองทำไอ้นี่ดูซิทำไอ้นู่นดูซิอะไรเงี้ยเออมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราเราเริ่มได้ไวกว่าคนอื่น อะไรคือจุดเปลี่ยนก็มาจากคำดูถูก
เล่าเล่าประสบการณ์ตอนช่วงช่วงนั้น
ช่วงดูถูกเหรอ มีหลายอย่างเลยนะ เออมีตั้งแต่
เล่าเลย
มีตั้งแต่เด็กๆ มีตั้งแต่แบบตอนโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆก็โดนด่าไอ้โง่ อ่า โดนด่าไอ้โง่เลย เราเป็นสายสายคิดคำนวณ เราไม่ได้สายจำสายอ่านหนังสือ เป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือเลย เห็นหนังสือคือหนุนนอนอย่างเดียว หนังสือพี่หรือว่าชีทพี่เนี่ยจะเป็นชีทที่สะอาดที่สุด ไม่มีการเขียนใดๆทั้งสิ้น
อืม
Great job.
<laughs> แต่ว่า อย่างตอนที่เราถูกด่า มันเป็นวิชาที่เราต้องมานั่งจำจังหวัดในประเทศไทย ทุกวันนี้ก็ยังท่องได้ เพราะหนึ่งเลยคือจากคำดูถูกคำว่าไอ้โง่ท่องแม่งหมดเลย อีกหนึ่งเคสเนี่ยเราเจอตอนโต ปกติเวลาเข้ามหาลัยอ่ะ เราจะมีการแบบ เราจะมีกลุ่มเพื่อนเนาะ
อืม
จะมีแก๊งเพื่อนกลุ่มเพื่อน ซึ่งแน่นอนความชอบอะไรก็จะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน ของพี่ก็อยู่กลุ่มที่ว่าซื้อรองเท้ากันตอนนั้นโอนิซึกะกำลังมาแรงโอนิซึกะไทเกอร์นะครับ
อืมอืม
ซื้อรองเท้าพวกนี้มาซื้อเสร็จปุ๊บ
อืม
แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้อะไรเราใช้เงินพ่อแม่หมดเลยไอตัวรองเท้าตัวเนี้ย
ยังไม่มีตังค์ อืม
เราซื้อเสร็จแล้วก็มาอวดเราไปกับที่บ้านไปต่างประเทศทีไปญี่ปุ่นไปฮ่องกงไปอะไรซื้อรองเท้าหอบกลับมาหลายๆคู่
อืม
จนเราเอารองเท้าพวกเนี้ยเอ่อเอาไปถ่ายรูปวางเรียงไว้ตรงบันไดเลยของเราด้วยของพ่อด้วยแล้วก็ถ่ายแล้วก็ มีซื้อกีตาร์ซื้อกีตาร์มาโอ้ตอนนั้นต้องเป็น
อ่า
Fender นะ Stratocaster แต่นั้นเก็บตังค์ซื้อเอง
อืมอืม อืม
สองหมื่น กว่าบาทอะไรอย่างนี้ต้องเป็น Fender ของอเมริกานะแล้วก็ซื้อ Ibanez นะ Jem เจ็ดเจ็ด วี อะไรอย่างนี้โอ้โหต้องเล่นแบบ
โอ้โห เงินใหญ่
ตัวพวกนี้เลย
ใช่
แล้วก็มาถ่ายลงโดนมาสองคำคำแรกเนี่ยถ่ายลงจากโพสต์รองเท้ามีคนมาเม้น
ทำอะไรครับ อืม
คอมเมนต์ว่าภูมิใจนักหรอที่ใช้เงินพ่อแม่มาอวดรวย
อือหือรู้สึกยังไงฮะตอนนั้น
จึก
จึ๊ก
หน้าหน้าชาหน้าชาเลย
อืม
กับอีกอันที่สองเรื่องของตัวกีตาร์
อืม
ที่อวดว่ะเป็นรุ่นรุ่นพี่พิมพ์มาด่าคือโดนโดนอย่างเงี้ยตลอดเราเลยแบบไอ้โพสต์กีตาร์เราก็ลบโพสต์นั้นเราก็ลบเราลบทุกโพสต์เลยจนแบบเรารู้สึกว่าเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวทำให้ดูว่าการที่เราใช้เงินตัวเองเนี่ย มันจะอวดมันมันก็เรื่องของเรามันสิทธิ์ของเรา ถูกไหมวันนั้นอ่ะเราเลยเริ่มหางานทำ
อืม
โดยที่ไม่ใช้เงินพ่อแม่สักบาทเดียว เพราะเรานึกรู้อยู่แก่ใจว่าธุรกิจมันก็เหมือนเกมอ่ะเราเล่นเกมไปเราต้องการชนะอยู่แล้ว
ใช่แล้วไม่ต้องแพ้ไม่ต้องการแพ้
ถูกต้อง มันก็จะเป็นนิสัยที่ติดตัวมาว่าต้องเอาชนะ
อืม
จะแพ้ไม่ได้ ธุรกิจมันเลยเหมือนเกมเลยเพราะฉะนั้นเราออกมาทำโลกธุรกิจเหมือนเราเล่นเกมเกมหนึ่งแต่เป็นเกมที่ไม่มีคำว่า game over เพราะฉะนั้นเราเล่นไปเลย ถึงมันจะ over เราเริ่มใหม่ได้ แต่มันอาจจะถอยลงมานะแต่ขึ้นอยู่กับเราจะเริ่มใหม่หรือเปล่า บางคนไม่เริ่มใหม่ over โดดตึกตายจบเลยอันนี้ over จริงแต่อย่างบางคนปุ๊บอ่ะถอยกลับมา เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ล้มลุกใหม่ล้มลุกใหม่ เดี๋ยววันหนึ่งก็เก่ง จริงเรียนไม่เก่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าอนาคตคุณไปแล้วจะจบยังไงนะมันอยู่ที่ว่า ทุกวันนี้วันที่คุณเรียนอ่ะคุณหาการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยหรือเปล่า ถ้าคุณหามันได้ มันก็จะดีกับตัวคุณแต่ถ้าคุณหามันไม่ได้ มันก็ถือว่า เราก็อยู่ในห้องอ่ะจบมามนุษย์เงินเดือนธรรมดา เราก็มีชีวิตปกติที่คนอื่นเขากำหนดให้ซึ่งมันต่างกัน คือจะเป็นเด็กแบบไหนจริงๆมันไม่จำเป็นว่า เราจะต้องเรียนอย่างเดียวเพื่อให้รู้มันมีประสบการณ์อะไรที่เก็บเกี่ยวได้เยอะ เด็กที่ออกมาใช้ชีวิตก่อนออกมาใช้ประสบการณ์ก่อนเขาอาจจะมีอะไรในมุมมองที่คนอื่นเขาไม่เห็นก็เป็นได้เราก็เลยลองถอยมาก้าวหนึ่งลองหางานนู่นนี่นั่นทำเพิ่มด้วย ประสบการณ์หลายๆอย่างที่เราไม่ได้หาจากห้องเรียนประสบการณ์นอกห้องเรียนมันเยอะเยอะกว่าในห้องเรียนหลายเท่าเลย